รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สีเบเยอร์คูลสีบ้านเย็นเน้นเซรามิก Acer กับสไตล์ที่เป็นคุณ Acer One 10 ชีวิตคลิกคลิกกับคนคลิกคลิก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Breakdown กับผมมาดามแบรดชอนะครับ วันนี้พาทุกคนมาที่สถานีรถไฟที่วุ่นวายที่สุดในกรุงโตเกียวนะครับ Today we are at the busiest train station in Tokyo.
What's happening?
ซึ่งอยากจะสอนคำว่าวุ่นวายนะครับคำว่าวุ่นวายภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นความวุ่นวายก็เป็นคำนามนะครับ ก็คือ chaos นะฮะ chaos C H A O S นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ออกเสียงว่า chaos ออกเสียงเป็น chaos chaos ส่วนคุณศัพท์ก็จะเป็น chaotic chaotic ดังนั้นถ้าดำจะบอกว่าสถานีรถไฟโตเกียวนี้วุ่นวายมาก ๆ ก็จะบอกว่า It's very busy. This train station is very busy. หรือจะใช้คำว่า This train station is very chaotic ที่สอนไปเมื่อกี้ chaotic นะฮะ C H A O chaotic C H A O T I C chaotic นั่นเองนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วสถานีรถไฟโตเกียวนี้อาจจะถือว่าเป็นศูนย์กลางของการซื้อของฝากกับของกินก็ว่าได้นะครับ Some people might consider Tokyo Station, Tokyo train station, to be the center of shopping and eating in Tokyo. ซึ่งมันมีคนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ฝูงชนเยอะนะฮะ เดินไปเดินมานะครับ แออัดเลยนะครับ ซึ่งคำว่าคนเยอะนะครับมันจะใช้คำว่า crowded นะครับ C R O W D E D ถ้าเป็นคำว่าฝูงชนเฉยๆ ก็คือ crowd. There's a big crowd มีฝูงชนนะฮะ แต่ถ้าบอกว่า it is crowded ก็จะเป็น adjective นะครับ ก็คือ it is crowded มาควบคู่กับ verb to be นะฮะ It is crowded แล้วก็เติม ed ก็กลายเป็น crowded อย่าลืมนะครับ crowded นะฮะ แล้วถ้าเป็นคำว่าตัวตลกนะครับ ก็คือ clown <laughs> Clown แล้วมี crowd มี crowded แล้วถ้ามงกุฎล่ะ นั่นคือ crown crown C R O W N ฮะ ต่างกันที่ C R C L ฮะ แต่ถ้าเป็น crowd ก็ C R เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ crown มงกุฎก็ C R นะครับ C L คลาคลาก็เป็นคำว่า ตัวตลกนั่นเองนะครับ clown clown เดี๋ยวมีคำหนึ่งนะครับจะเอามาฝากนะครับ ก็คือคำว่าอ๋อไม่มีครับ ก็คือก้อนเมฆนะครับ เพราะว่าฟ้าใสมากๆวันนี้นะครับ ไม่มีก้อนเมฆสักก้อนเลยนะครับ แต่ว่าเอาคำนี้มาฝากด้วยก็คือ cloud C L O U D cloud นะฮะ ยังไงก็ it is very crowded here มีคนเยอะมากที่นี่นะครับ เอาอย่างนี้เราไปดูนะครับว่าของฝากนะครับ และของกินมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย Let's go check it out. Right now I'm in the middle of Tokyo Station. ตอนนี้อดัมยืนอยู่ที่ตรงกลางข้างในโตเกียว Station นะฮะหรือว่าสถานีรถไฟโตเกียวนั่นเองนะครับ ได้ 10,000 เยนนะฮะจากทีมงานนะครับที่จะไปซื้อของฝากให้ท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับถ้าอยากได้นะครับต้องติดตามกติกาอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรที่ น่าซื้อนะครับ Let's go find something that we want to buy. Alright, let's go. โอเคอดัมเดินมาเจอร้านหนึ่งนะครับที่ดูน่าเข้าไปนะฮะ ถ้างั้นเราเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง Let's check out this store.
ญี่ปุ่นเกาหลี ใครๆก็บินได้ ไทยแอร์เอเชีย X
พรีโนบุ โฟมล้างหน้าสะอาดใสแบบธรรมชาติ
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เอาสักอันไหมเดี๋ยวดูราคา 2,000 เยน ไม่เอาดีกว่า <laughs> ใครจะเราใส่ที่ประเทศไทยไม่ได้มันร้อนเกินไป นะนี่ครับเราเจอ หมวกไหมพรมนะครับ หรือภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า beanie, a beanie. Do you want a beanie? Probably not, because in Thailand it's hot, so we don't wear beanies. ในประเทศไทยมันร้อนนะครับ ดังนั้นเราไม่ค่อยใส่ หมวกไหมพรมกันนะฮะ ดังนั้นเดินไปหาอย่างอื่นดีกว่าครับ เจอตะเกียบครับ ตะเกียบแท้ๆของญี่ปุ่นนะครับ ก็น่าซื้อเหมือนกันนะครับ Alright, I found some authentic Japanese chopsticks นะครับ ตะเกียบก็คือ chopsticks เติม s เพราะมี2นะฮะ2ไม้นะครับ2อันนะฮะก็ต้องเป็น chopsticks chopsticks แต่ว่าถ้าเป็นขาตะเกียบนะครับก็คือ skinny legs <laughs> I have skinny legs ก็คือผมมีขาตะเกียบนั่นเองนะครับ I have skinny legs หรือจะเรียก chicken legs ก็ได้ก็คือขาไก่นะฮะเพราะว่าไก่มีขาเล็กไงฮะขาตะเกียบนะฮะโอเคแต่ว่าถ้าเรียกเป็น chopstick legs ฝรั่งอาจจะงงได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งแรกที่เราซื้อนะครับ เป็นตะเกียบแท้ๆที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนี่แหละครับ คือจริงๆอารัมอยากซื้ออะไรที่แบบเรียกได้ว่าเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะแบบญี่ปุ่นมากนะฮะอยากหาอะไรดีๆอย่างเนี้ยโอ้น่าซื้อเหมือนกันนะครับ เหมือนรถไฟเล็กๆนะฮะแล้วก็มีเหมือนแผ่นให้เล่นด้วยนะฮะโอเค อันนี้หนึ่งอัน โอ้โห อันนี้เจ๋งมากนะครับ This is so cool. Look at this. ดูสิครับ เป็นตัวจำลองของสถานีรถไฟโตเกียวนะครับ แล้วก็เป็นสายวัดด้วยครับว้าวโอเค แล้วถ้าจะดึงกลับมาก็กดปุ่มตรงนี้นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ This is awesome. Alright, I'm gonna get this. จะซื้ออันนี้แน่นะฮะโอเค มี 3 อย่างแล้วนะครับหุยนี่ครับ เอาไว้นวดนะครับ เป็นอุ้งมือของแมวนะฮะ นี่ฮะ โอ้ มันสั่นด้วยอ๋อสบายมาก That feels so good. อ๋อฮะไหนๆสอนคำว่าอุ้งมือนะครับ อุ้งมือก็คือ paw, a paw. This is a cat's paw. Okay, paw. แล้วถ้าเป็นกรงเล็บนะฮะ ก็คือ claws นะฮะ claws. These are a cat's claws นะฮะ <laughs> ถ้างั้นเอาอันสีขาวดีกว่านะครับ Let's get the white one. โอเคโอ้ตรงนี้ก็มีอะไรที่น่าซื้อเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ดูนะครับกระเป๋าเล็กๆนะฮะอาดัมเป็นคนชอบแมวนะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมชอบแบบนี้ไหม Do you want this? Do you want this? Okay, I think I want it. คิดว่าอาดัมอยากได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าอาดัมจะซื้อให้ตัวเองนะฮะ จะซื้อให้ท่านผู้ชมนั่นแหละนะฮะ This is for you guys. Okay, all right, all right. อันนี้ก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นร้านแยกกันนะฮะ ดังนั้นต้องเอาอันนี้ไปซื้อโน่นนะฮะ <laughs> All right, 4,514. ราคาย่อมเยานะครับ That's a pretty good price. All right. Thank you. All right, thank you very much.
Thank you very much.
โอเค ถ้างั้นต้องไปซื้อตะเกียบที่ร้านโน้นนะครับอาดัมก็ไม่ได้ตั้งใจลักของมานะฮะ <laughs> โอเค นี่ใบเสร็จนะครับ เมื่อกี้ซื้อตะเกียบนะครับ ที่เขาบอกนะครับ เป็นร้านแยกกันนะฮะ อันนี้มีร้านข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ร้านนี้นะครับ ที่เป็นที่ซื้อตะเกียบนะฮะ ทีนี้ได้ใบเสร็จนะฮะ ก็เลยอยากสอนคำว่าใบเสร็จนะฮะ ก็คือ receipt receipt อันนี้ก็สะกดว่า R E C E I P T แต่ว่าตรงนี้นะครับ ตัว P ไม่ออกเสียงนะฮะ มันจะออกเสียงว่า receipt นะฮะ ตัว P ไม่ออกเสียง ตัว P is a silent letter in the word receipt. Okay, this is my receipt. All right. All right, let's go.
ความรื่นเริงบันเทิงของการท่องเที่ยวไปในโตเกียวยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ ครั้งหน้าอาจารย์อดัมจะพาไปเที่ยวที่ไหน และจะสอนภาษาอังกฤษน่าใช้อะไรบ้าง อย่าลืมติดตามกันต่อในตอนต่อไปค่ะ